งามคักงามแน่เนาะค่ะ สุดยอดเลยจ้า ก็จะทำการเก็บกันเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะ งามคักบ่จ้า พิกุลก็พ้อดอกที่สองแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งโตทากกำลังกิน สาวพิกุลก็ขอแบ่งจากเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง งามคักงามแน่ อู้ เบิ่ง อุ้ย สุดยอดเลยเนาะค่ะ มีฮอดโตทากพี่น้อง เอ้ย เพิ่นก็บ่อยากสิออกเนาะค่ะ เบิ่ง งามคักเนาะค่ะ ใกล้ๆกันนี่สาวพิกุลก็พ้อดอกที่สองแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่จ้ะ หัวแต่ออกจากใบไม้ หัวแต่ออกจากดินเนาะค่ะ เว้าผิดเว้าถูก เบิ่งค่ะ ตูมๆ ขาวจูนพูนเนาะค่ะ มื้อนี้สาวพิกุลก็จะไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ซิมอีกเด้อจ้า มาจ้า มาเก็บกับสาวพิกุล โอ้ย เบิ่งดอกใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ งามคักงามแน่ สุดยอดเลยเนาะค่ะ ดอกนี้ อันนี้สามีสาวพิกุลก็เป็นคนพ้อเนาะค่ะ เอิ้นที่รักฉันพ้อแล้วว่าซั่น โอ้โห งามคักงามแน่เนาะค่ะ เบิ่งจ้า สุดยอดเลยเนาะค่ะ งามคัก อุ้ย มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าแต่เข้ามาก็พ้อหลายดอกแล้วเนาะค่ะ ไปจ้า สาวพิกุลสิให้เบิ่งว่าสาวพิกุลได้จักดอกแล้ว หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ ลบดีแท้ๆเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งค่ะ งามบ่พี่น้อง สุดยอดความงามเลยเนาะค่ะ เบิ่งสีใบไม้กับสีดอกเห็ดเนาะค่ะ คือกันเลย แล้วใบไม้ตอนนี้ใบไม้ร่วงคักร่วงแน่เนาะพี่น้อง คันย่างเร็วนี่บ่พ้อหยังจักอย่าง จ้า เอาไปใส่ตะกร้ากัน โอ้ย งามเนาะพี่น้อง สะออนบ่ค่ะ เบิ่ง งามคักเนาะค่ะ โอ้ย โอ้ย ขาหักเลย พี่น้อง เบิ่งโตไรที่มันกัดสาวพิกุลหลายคักเนาะค่ะ สาวพิกุลบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เบิ่งแล่นแตกยื้อๆเลยเนาะค่ะ นี่แหละที่มันกัดสาวพิกุลจ้ะ สาวพิกุลเคาะมันออกก่อน แต่สาวพิกุลก็อยากได้เนาะค่ะ สาวพิกุลก็สิเอาคือเก่าล่ะค่ะ พิกุลพ้ออีกแล้ว อุ้ย ดอกงามคักงามแน่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง สุดยอดเลยค่ะ จะเก็บเลยเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลย อันนี้ก็จะโตทากกินจักหน่อยหนึ่ง สาวพิกุลก็ขอแบ่งเพิ่นเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะไปตัดทิ้งหม่องทากกินเนาะค่ะ เอาใส่ตะกร้าเลยค่ะ นี่ ใกล้เคียงกันเนาะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้าจ้า งามบ่ค่ะ ดอกนี่สุดยอดเลยเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดความงามเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะถมไว้คืนหม่องสาวพิกุลเก็บเนาะจ้ะ เบิ่งพี่น้อง สาวพิกุลได้หลายแล้วเด้อจ้า มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆเนาะค่ะ ใหญ่คักงามคัก โอ้ย พี่น้อง ป๊าด สุดยอดเลยดอกนี่ สุดยอดความงามเลยเนาะค่ะ สาวพิกุลสะออน โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ติดๆกันเลยเนาะค่ะ แล้วสาวพิกุลว่าสาวพิกุลก็พ้อดอกหนึ่งคือกันนี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สามดอกติดกันเลยเด้อจ้ะ เบิ่งเลยค่ะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง เบิ่ง สามดอกตุมๆ เลยเด้อจ้ะ โห สุดยอดความงาม เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิกุลก็ได้หลายเติบเนาะจ้ะ เบิ่งอันนี้มันมีโตทากเฝ้าอยู่ข้างในเนาะพี่น้อง สาวพิกุลก็จะเคลียร์เพิ่นออกเนาะค่ะ เอ้ย สาวพิกุลขอซะเด้อ โตทากเอ้ย เจ้าอยู่ในป่าเจ้ากะสิพ้อหลายดอกอยู่ดอก โดนๆ สาวพิกุลสิมาหากินเทื่อหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง ได้หลายแล้วเนาะค่ะ เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งใกล้เคียงกันเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ มีแต่ดอกตุมๆ เนาะค่ะ ป๊าด พี่น้อง ดอกงามคักงามแน่ดอกนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย สุดยอดความงามไหมเนาะค่ะพี่น้อง ขาวจูนพูน โอ้ ไปมาไปมาก็ได้หลายเติบเนาะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง นี่ใกล้เคียงกัน สาวพิกุลก็พ้อดอกตุมๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง สุดยอดความงามเนาะจ้ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ถึงอันดอกมันทั้งๆ จะโดนกินไป แต่ขาเพิ่นก็ยังงาม ขาวจูนพูน ดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ เบิ่งโดนกินไปก็หลายเติบ บ่เป็นหยังค่ะ จังใดสาวพิกุลก็สิเอาไปกินคือเก่าเนาะค่ะ แนวแซ่บเนาะ จะเป็นขาเป็นดอกก็แซ่บคือกันหมดเนาะค่ะ โชว์เห็ดอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สะออน มื้อนี้สาวพิกุลหมานหมานเนาะค่ะ เบิ่ง งามคักงามแน่ ได้เกือบเต็มตะกร้าเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะ บ่รู้จะเอาได้บ่ โอ้โห พี่น้อง เบิ่งมันเฒ่าเนาะค่ะ แต่ว่าขาก็กินได้อยู่ เดี๋ยวสาวพิกุลจะพาไปเบิ่งดอกถัดไปเนาะค่ะ อันนั้นก็ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่ง สาวพิกุล อันนี้ โอ้โห โอ้ อันนี้กะ โทษทีนะพี่น้อง เบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่ง สุดยอดความใหญ่เลยเนาะจ้ะ สองดอกกันนะคะ พี่น้องเบิ่งค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ มากี่ทีกี่ทีสาวพิกุลกะผ่านเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่ง สุดยอดความใหญ่เลยค่ะพี่น้อง สาวพิกุลจะหามาอีกเนาะค่ะ ว่าจิพ้อบ่ โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ จ้าพี่น้อง ใกล้ๆ ดอกใหญ่ๆ สาวพิกุลก็พ้อดอกตุ่มๆ เลยนะจ๊ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย สาวพิกุลเห็นดอกใหญ่ๆ บานสองดอก สาวพิกุลเสียดายว่าซั่นเนาะพี่น้อง ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย มึง สาวพิกุลก็ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้บางหันนี่สาวพิกุลก็ตัดเอาแต่ขาเพิ่นเนาะค่ะ ขาเพิ่นยังแข็งๆอยู่ สองขาเนาะค่ะ สาวพิกุลก็เอาดอกเพิ่นไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะ มึงพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะค่ะ สุดยอดเลยจ้า เดี๋ยวสาวพิกุลจะเก็บดอกแรกก่อนเนาะค่ะ มันอยู่ใต้ใบไม้นี่จ้าพี่น้อง ดอกแรกเด้อจ้า อันนี้ดอกที่สองค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ากล้องสั่นสาวพิกุลขอโทษขออภัยด้วยจ้า เพราะว่ามันอยู่ในป่านะคะพี่น้อง เมือง สองดอกงามคักงามแน่เนาะจ้า นี่จ้าเมืองพ่อแม่พี่น้อง สาวพิกุลได้เกือบเต็มตะกร้าเนาะค่ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดที่สาวพิกุลได้มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เมือง ได้คักได้แน่เนาะค่ะ ได้เต็มตะกร้าเลย มีแต่ดอกงามๆเนาะจ้า เมืองมีแต่ดอกตุ่มๆ เดี๋ยวเฮามาตัดขาเห็ดกันเลยเด้อจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮามาตัดขาเห็ดดอกแรกเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็ดอกงามคักงามแน่ ตุ่มๆเลยเนาะค่ะ สมกับตื่นแต่เช้าอยู่พี่น้อง ตื่นเช้าละหมานจังซี่ สาวพิกุลก็ขยันตื่นอยู่ค่ะ เมืองพี่น้อง ดอกงามคักงามแน่เนาะค่ะ ตุ้มๆเลย สาวพิกุลจะเอาใส่ไปในตะกร้าคู่ใจคือเก่าเลยจ้า อันนี้ก็ดอกที่สาวพิกุลหาพ้อบางหันเนาะพี่น้อง เมืองขาวจูนพูนเลยเนาะค่ะ อันอ่อนๆเลย โอ้ย อย่าลืมติดตามเด้อจ้า ว่าสาวพิกุลจะเฮ็ดเมนูหยังสู่พ่อแม่พี่น้องกินมื้อนี้ ดอกตัดไปเลยจ้า อันนี้ดอกนี่บ่มีอีหยังเจาะเลยเนาะพี่น้อง เมืองสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยเนาะค่ะ นี่จ้าพี่น้อง งามคักเนาะค่ะ สาวพิกุลหาเห็ดกลับไปบ้าน สาวพิกุลก็จะไปอาบน้ำเลยเด้อพี่น้อง ตัวนั่นน่ะ ตัวไรมันกัดสาวพิกุลคักอีหลีเด้อจ้า สาวแพนว่าปากเป็นแฮงแต่แบบว่าหม่องใดที่ว่าอับๆเนาะค่ะ เพิ่นก็สิกัดคัก ขนาดกลับไปอาบน้ำเลยมันก็ยังกัดอยู่เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องไปหาโดนกัดคือสาวพิกุลบ่จ้า โอ้ย เมืองดอกนี่พี่น้อง สุดยอดเลยเนาะค่ะ มาแบ่งไปแกงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขามันก็จะโดนกัด โดนเจาะไปนิดนึงเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะตัดออกเลย โอ้ย มึง ดอกตันคักตันแน่แข็งมากเนาะค่ะ คันมาสายจักหน่อยนี่หมดเด้อค่ะ เห็ด <laughs> เห็ดมันเกิดบ่ทันคนมาเก็บเนาะค่ะ อันนี้สาวพิกุลตื่นแต่เช้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินเนาะค่ะ ให้เขาเจ้าแต่งตัวไปโรงเรียนเอง เพราะว่าไปขึ้นรถบัสก็ขึ้นรถบัสหน้าบ้านล่ะค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงรถบัสก็มาส่งหน้าบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้ป้ายรถเมล์เนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องดอกนี่ งดงามมากเนาะค่ะ แต่ละดอกนี่โอ้ยสาวพิกุลสะออนค่ะเฮ็ดมื้อนี้ถืกใจหลายพี่น้องมีแต่ดอกงามๆหาม่วนพร้อมจ้ะ หาไปหามาจะลืมเมืองเวลาจนว่าท้องฮ้องโจกโจกว่าพาไปกินโถหิวข้าวแล้วว่าซั่น <laughs> โอ้ยมองขาเห็ดดอกนี่นะคะ อันนี้ก็จะตัดออกหลายจักหน่อยนะคะ มันโดนกินไป อันนี้ก็ตัดดอกเพิ่นทิ้งจักหน่อย อันนี้ก็ โตเอียงโตทากเนาะค่ะเพิ่นกิน แต่ว่ามันก็เอาไปเฮ็ดกินได้อยู่เนาะค่ะ แบ่งกันกินเนาะค่ะ ทั้งคนทั้งสัตว์ สัตว์เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็สิพ้อซุมื้อเฮาโดนๆมาเที่ยเฮาก็ไปขอแบ่งเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง ความงามของเห็ด หมู่ของสาวพิกุลนี่โอ้ยอยากมาเก็บกับสาวพิกุลเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลกัน บ้านเขาเจ้าอยู่ในเมืองเนาะจ้ะเขาเจ้าก็บ่มีป่า แต่หม่องสาวพิกุลอยู่นี่ ล้อมรอบไปด้วยป่าเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องดอกนี้สะออนบ่จ้าเบิ่งจ้า โอ้ย หม่องสาวพิกุลอยู่คือล้อมรอบไปด้วยป่าแต่ว่าทุกป่าก็บ่แม่นว่าเห็ดมันจะออกเด้อค่ะพี่น้อง มันก็เลือกป่าออกคือกัน แฮงแต่ป่าที่สาวพิกุลมาเก็บเห็ดนี่แฮงแต่ป่าใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าออกทั่วป่าเนาะค่ะ สุดยอดความงามเลยจ้า อันนี้ก็ขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดสาวพิกุลก็เอาไปล้างเนาะค่ะ แกงได้สบาย อันนี้ก็ที่สาวพิกุลพ้อดอกใหญ่ๆราคาสาวพิกุลก็ตัดเอาขาเพิ่นเนาะค่ะ เอาไว้ไปแกงเนาะค่ะ แกงนี่ก็สุดยอดคือกันนะคะ อันนี้ก็ดอกตุ้มๆ ดูดอกนี้เลยค่ะมึง โอ้ย ดอกใหญ่คักแน่ๆนะคะ คันดอกใหญ่ๆจังซี่นี่สามดอกนี่แกงกินได้สามสี่คนเด้อพี่น้องเห็นตะวางสิ ดอกเพิ่นใหญ่เนาะค่ะ มึงค่ะพี่น้องค่ะ งามบ่ค่ะ อันนี้ก็ดอกเห็ด อันนี้ก็ขาเห็ดมันหักเด้อจ้ะ ตัดดีๆไปล้างเนาะค่ะ โอ้ งามคัก มึงดอกนี่ค่ะพี่น้อง สะออนบ่ค่ะ อันนี้สาวพิกุลก็ไปขอแบ่งกับอันนั้นเนาะค่ะ ตัวทาก อันนี้มันก็เริ่มแก่นิดนึงสาวพิกุลก็เอานี่ออกเนาะค่ะ แต่ว่าดอกเพิ่นก็แข็งคือเก่าหลังจากที่เอาอันนี้ออกสาวพิกุลก็บ่ฮู้คือกันว่าจ้าว่ามันเอิ้นว่าอีหยังแต่มันนุ่มๆเนาะค่ะ เอาออกดอกเพิ่นก็แข็งคือเก่าค่ะ โอ้ยมึงพี่น้องงามเนาะค่ะ ดอกสุดท้ายของมื้อนี้ค่ะพี่น้องนางเอกน้อย นางเอกร้อยล้านค่ะ งามค่ะงามแน่เนาะค่ะ โอ้ มีแต่ดอกสุดยอดจ้ะมื้อนี้ จ้า สาวพิกุลจะให้เบิ่งเห็ดในตะกร้านะคะ หลังจากที่ตัดแล้วแล้วค่ะเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง สุดยอดเลยบ่จ้า งามคักงามแน่เนาะค่ะ สาวพิกุลก็ตัดขาแล้วแล้วค่ะ สาวพิกุลก็จะทำการกลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้สาวพิกุลก็ย่างใกล้ฮอดรถแล้วเด้อค่ะ สาวพิกุลก็จะกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสาวพิกุลจะมาใหม่ สาวพิกุลก็สิกลับบ้านไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงเช้าแล้วเนาะค่ะ สาวพิกุลภูมิใจในดอกเห็ดมากค่ะ มื้อนี้ได้เกือบเต็มตะกร้าเนาะค่ะ จ้า จังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า สาวพิกุลขอขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสาวพิกุล จังใดก็ฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้า ถ้าคลิปสาวพิกุลถืกใจพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย